สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมวิบูลย์ ลีรัตนจรครับ เรื่องราวของรายการ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงจะเป็นเรื่องราวที่ผมทีมงาน หรือที่คุณผู้ชมแนะนำมา เรื่องราวทุกเรื่องที่นำเสนอในรายการนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวของ นวัตกรรม เรื่องราวของธุรกิจต่างๆ ที่ให้คุณผู้ชมได้ชมแล้วมีความรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจบางอย่าง เรื่องบางเรื่องน่าสนใจจริงๆนะครับ อย่างเรื่องแรกที่เรานำเสนอให้คุณผู้ชมในวันนี้ เป็นเรื่องราวของเพื่อนสี่คน เพื่อนสี่คนนี้ก็มีงานประจำที่แตกต่างกันนะครับ แต่มีอย่างหนึ่งที่พวกเขาเหมือนกันมากก็คือความสนใจในเรื่องของความยั่งยืนและการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะเรื่องการแยกขยะหรือการลดใช้หลอดพลาสติก พวกเขาคุยกันแต่เรื่องพวกนี้ พวกเขาเอาความชอบพวกเขามากลายเป็นรองเท้าผ้าใบครับคุณผู้ชม รองเท้าผ้าใบที่มีดีไซน์มินิมอลจากขวดพลาสติกที่ใส่แล้วสบาย และทีนี้พื้นทำด้วยอะไร ฐานรองเท้าทำด้วยเศษของยางพารารีไซเคิล เรื่องราวของพวกเขาและรองเท้าของพวกเขาจะน่าสนใจแค่ไหน มาพบกับ Maddy Hoppe
ทางที่ดีมันต้องเป็นยังไง
ก็ผมชาญนะครับ เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง Maddy Hoppe ปกติทำงานประจำทางด้าน Marketing อยู่ใน Tech Platform ครับผม
ครับผมป๊อปนะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่ก่อตั้ง Maddy Hoppe นะครับแล้วก็มีอีกสองคนที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็คือผมเนี่ยทำเป็นธุรกิจของที่บ้านนะครับ
คือพวกเรามีความสนใจทางด้านสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว แล้วก็มีความสนใจที่อยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาสองไอเดียเนี้มารวมกัน แล้วก็ออกมาเป็นโปรเจกต์ทดลองดูว่าเราสามารถทำธุรกิจเพื่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็เพื่อลูกค้าด้วยทำได้หรือเปล่า
ก็มันจะมีเรื่องของเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าซึ่งตอนนี้ครับตลาดรองเท้าที่เป็นแบรนด์ sustainable ด้วยเนี่ยในเมืองไทยยังไม่มี
ตอนนั้นน่ะพวกเราหารองเท้าที่ต้องการจะใส่ด้วย จริงๆแล้วตามคอนเซ็ปต์ที่เราคิดออกมามันยังไม่ยังไม่มีนะครับหรือถ้ามีมันก็ราคาแพงมากๆ แล้วก็หายาก เราก็เลยตัดสินใจว่ามาลองลองตลาดรองเท้าดูครับ เราให้ความสำคัญกับทั้งลูกค้าแล้วก็สิ่งแวดล้อม เพราะเราเชื่อว่ามันเป็นสองส่วนที่ธุรกิจทุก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 คนเนี่ยควรจะให้ความสำคัญเท่าๆกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเราขายของอย่างเดียวแต่เราต้องคำนึงถึงโลกด้วย แต่ว่าเราก็ไม่ต้องคำนึงถึงโลกอย่างเดียว เราต้องทำ Product ให้ลูกค้าของเราอ่ะพอใจแล้วก็ให้คุ้มค่าที่สุดด้วยครับ คือเราใช้เวลานานพอสมควรครับ เพราะว่าเราเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆ เพราะเราไม่รู้เรื่องรองเท้ามาก่อน เราเริ่มจากว่าคอนเซปต์รองเท้าที่เราอยากได้เป็นยังไง ดีไซน์ที่เราต้องการเป็นยังไง แล้วเราก็เริ่มไปไปศึกษาว่าแล้วรองเท้าผ้าใบเนี่ยมันทำยังไงบ้าง เราเริ่มศึกษาถึงเรื่องเอ่อกระบวนการผลิตนะครับ เรื่องของวัสดุ เรื่องของซัพพลายเออร์ต่างๆ ที่ต้องมาใช้ในการประกอบเป็นรองเท้าขึ้นมา คือเราก็ต้องเริ่มตั้งแต่การศึกษาข้อมูลทุกอย่าง กว่าจะมาเป็น prototype อันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สามอ่ะก็เลยใช้เวลานาน แล้วก็ต้องเราก็ต้องผ่านการทดสอบผ่านการใช้งานด้วย ครับ อย่างแรกที่เราได้รับ feedback เรื่องการความชอบคือเรื่องของคอนเซปต์เพราะว่าเขาอาจจะไม่ค่อยเห็นคอนเซปต์แบบนี้ในไทยสักเท่าไหร่ คือคอนเซปต์รองเท้าผ้าใบรักโลก แล้วก็เป็นดีไซน์แบบที่ที่ทุกคนเห็นนะครับ
ที่สองก็จะเป็นเรื่องของ Product นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของความนุ่มของรองเท้า ซึ่งเราก็ได้ Material ที่เป็นยางพารามาที่ที่เป็นยางพารารีไซเคิลจากกระบวนการทำเตียง เพราะฉะนั้นมันก็จะนุ่มกว่า รองเท้าที่อยู่ใน industry ตอนนี้ในระดับหนึ่งครับ ก็จะเป็น feedback ที่พบกันบ่อย
แบรนด์เราเน้นเติบโตมาจากออนไลน์แล้วกันครับ แต่ว่าพอเรามีโอกาสได้ไปออกอีเวนต์เนี่ยเราก็พยายามหาอีเวนต์ที่คิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายของเรา ซึ่งจริงกลุ่มเป้าหมายของเรามันก็ กว้างนิดนึง คือเป็นคนรุ่นใหม่ที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ให้ความสำคัญกับประโยชน์ของคุณค่าของสิ่งที่ได้รับ ซึ่งตรงนี้เราก็เริ่มจากกลุ่มคนที่ ชอบสิ่งแวดล้อม หรือว่าให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยขยายออกไปของกลุ่มคนที่สนใจแฟชั่น หรือว่าดีไซน์แนวนี้ครับผม
แล้วก็การได้ไปออกบูธเนี่ยครับมีประโยชน์ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้ไปรับ feedback จากลูกค้าเราได้เวลาลูกค้าลองเราก็จะรู้ว่า reaction ของลูกค้าที่ลองเป็นยังไงบ้างแล้วเราเอาสามารถเอามากลับมาพัฒนา Product หรือ branding เราได้ต่อไปครับ
ความสุขก็มีหลากหลายมากครับ ตั้งตั้งแต่ทำมาคือเห็น Product เสร็จออกมาก็มีความสุขแล้ว เห็นคนเริ่มใช้ก็ยิ่งมีความสุขนะครับ แล้วก็เห็นคนชอบ แล้วก็จริงๆเราก็ตั้งตั้งใจไว้ว่าเราก็อยากทำให้มันไปไกลได้มากกว่านี้ แล้วก็พัฒนา Product ของเรามากขึ้น แล้วก็ดีขึ้นครับ
ก็แบรนด์เราเน้นเป็นออนไลน์นะครับ ก็มีทั้ง Lazada มี Shopee แล้วก็มี ไลน์ Official ด้วยครับ ก็ถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรก็ถามได้เลย หรือว่าจะเข้ามาที่นี่ เอ่อสามารถ search Google ดูได้เลยครับ มาลองรองเท้ากันก็ได้ครับ อาจจะต้องนัดเข้ามาก่อนใน
ครับ
ไลน์ อะไรเงี้ยครับ
ครับก็เป็นที่โกดังเราที่ลาดพร้าวสามสิบห้าครับสามารถ search Google Map ได้เลย
คุณผู้ชมไปดูดีไซน์ต่างๆเพิ่มเติมได้ใน ไอ จี Maddy Hoppers dot sneakers นะครับ ผมเชื่อว่าจะมีดีไซน์ต่างๆ มีพัฒนาเรื่องรูปแบบอะไรต่างๆ เยอะแยะมากยิ่งขึ้น และถ้าคุณผู้ชมอยากเป็นส่วนหนึ่งในการรักโลกก็ลองไปอุดหนุนพวกเขาได้ แต่ช่วงหน้าผมจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวของรองเท้าที่ไม่ได้ให้คนใส่ แต่ให้วัวใส่ น่าสนใจมากๆ สักครู่หลังโฆษณา
สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น เมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน